คนรุ่นเก่าไม่ควรขัดขวางไม่ควรชี้นำทิศทางการพัฒนาประเทศ
ไม่ควรจะมาทำอะไร ที่จะเป็นวาง แนวทางไว้ให้คนอื่น ซึ่งเราไม่รู้เขาโตมาเขาจะเอาแบบคุณหรือเปล่า ว่าคุณคิดว่าดีแต่คนอื่นเขาไม่เอาด้วยแล้วอย่าไปดื้อ ทุกวันนี้เราเห็นคนแก่ดื้อเยอะเลย
คุณกิตติพูดอย่างกับว่าคนรุ่นพวกเราเกิดขึ้นมาแล้วก็แก่เลย หรือคนอายุน้อยในทุกวันนี้จะเป็นคนรุ่นใหม่ไปตลอดเลยครับ พวกเราทุกคนก็เคยเป็นรุ่นใหม่พวกเราเคยผ่านอายุ18 19 20จนกระทั่งผ่านมา40 50เด็กพวกนี้ก็เหมือนกันสักวันหนึ่งก็จะแก่ตัวสักวันหนึ่งก็จะอายุเท่าพวกเราสักวันหนึ่งก็จะแก่กว่านี้สักวันหนึ่งก็จะต้องตายกันทุกคนครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือ challenge ของชีวิตนี่คือความท้าทายของชีวิตไม่มีใครเข้าใจชีวิตทั้งหมดได้หรอกครับคุณกิติไม่ต้องมาอวดฉลาดสรุปเอาว่าคนแก่นะผิดแล้วคนหนุ่มต้องถูกเพราะมันไม่มีใครแก่ไปตลอดและไม่มีใครหนุ่มไปตลอดนี่คือพลวัตของโลกชีวิตทุกคนจะเปลี่ยนไปนี่คือความท้าทายคนรุ่นพวกเราตอนเป็นหนุ่มก็เคยเห็นแย้งแตกต่างจากรุ่นพ่อคนรุ่นพ่อพวกเราเขาก็เคยเป็นหนุ่มและเขาเคยเห็นแย้งแตกต่างกับรุ่นปู่ แม้แต่เด็กทุกวันนี้นี่ก็คือความท้าทายที่พวกเขาจะต้องฝ่าฟันไปแล้วสร้างยุคสมัยด้วยตัวพวกเขาเองเหมือนที่พวกเราสร้างมาเหมือนรุ่นพ่อเราสร้างมาเหมือนรุ่นปู่เราสร้างมาเหมือนบรรพบุรุษที่ผ่านมาทั้งหมดสร้างมา ไม่มีใครเรียกร้องโวยวายว่าคนอื่นผิดทุกคนเจอกับปัญหาทุกคนเจอความท้าทายในยุคสมัยของตัวเอง ใช้สติปัญญาใช้ความเฉลียวฉลาดใช้ความมุ่งมั่นเอาชนะฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ เด็กรุ่นใหม่ก็เหมือนกันครับคุณไม่มีสิทธิ์โทษคนอื่นคุณจะไปบอกคนนั้นเลวคนนี้ชั่วตัวเองดีต้องการทำดั่งใจคนวัยรุ่นในทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าจะต้องดีและถูกต้องทั้งหมด คุณอยากทำเพื่ออนาคตของตัวเองแต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำลายอนาคตของลูกหลานรุ่นต่อไปเหมือนกัน แต่เรื่องทั้งหมดนี้คิดว่าจริงๆแล้วคุณกิติไม่ได้โฟกัสเรื่องใหญ่ในระดับ generation หรอกจริงๆแล้วคุณเชียร์พรรคการเมืองอยากให้พวกเขาได้มีอำนาจแต่สิ่งที่ปรากฏขึ้นคือพรรคการเมืองเหล่านี้นี่นอกจากอายุน้อยแล้วสติปัญญาก็ยังน้อยด้วย ไม่สามารถพลิกแพลงและเอาชนะเกมการเมืองต่างๆได้ภัยต่างๆจึงเกิดขึ้นจากตัวพวกเขาเองเกิดจากปากพวกเขาเกิดจากความคิดพวกเขาเกิดจากทัศนคติที่เป็นแง่ลบของพวกเขา ผลสุดท้ายมันไม่ได้มีใครทำอะไรไม่มีใครขัดขวางพรรครุ่นใหม่นี้นะ แต่พรรครุ่นใหม่นี้ทำลายตัวเอง และผมอยากเรียกร้องพี่น้องประชาชนเลยครับเอาหัวใจเราพิสูจน์เลยครับว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำนี่คือความหวังนี่คืออนาคตของคนรุ่นใหม่ที่อยากทำเพื่อประเทศไหม พี่น้องดูสินโยบาย300ข้อมีข้อไหนที่เขาทำไหมครับ เขาไม่ได้ทำเลยเขาโกหกเขาหลอกเราให้กาให้เขาไม่ได้ทำเลยเงินเดือนคนชรา 3,000 บาททำไหมไม่ทำค่าแรงขั้นต่ำ450 บาททำไหมไม่ทำ แม้แต่จะแจกผ้าอนามัยเด็กตามโรงเรียนก็ไม่ทำไม่ทำอะไรเลยทุกสิ่งทุกอย่างสร้างขึ้นมาเพื่อโกหกหลอกให้พวกเรากาให้เป้าหมายของพวกเขามีแค่3อย่างครับตอนนี้เขาสู้อยู่3อย่าง1คือทำลายสถาบันทำลาย112 2คือแบ่งแยกดินแดนกฎหมายล่าสุดที่พวกเขานำเสนอคือการแบ่งแยกเขตปกครองพิเศษทางวัฒนธรรม มันคือการแบ่งแยกดีๆนี่เองและอันที่3ที่เขาทำคือการทำลายกองทัพทำลายความเข้มแข็งในการป้องกันตัวเองของเราครับ พี่น้องใช้หัวใจบริสุทธิ์เลยครับถ้าก้าวไกลอ้างว่าตัวเองเป็นคนรุ่นใหม่ ถ้ามีทัศนคติดีงามที่จะทำให้ประเทศนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้นพัฒนาขึ้นไม่มีใครว่าแต่ดูที่เจตนาแล้วผมคิดว่าคนพวกนี้ไม่มีเจตนาอะไรที่ดีกับประเทศไทยเลยผมเห็นแต่ความมุ่งหมายในการสร้างความแตกแยกสร้างความร้าวฉานสร้างความอ่อนแอสร้างความล่มสลายของประเทศไทยนะครับ พี่น้องใช้หัวใจบริสุทธิ์พิจารณาเลยครับพวกเราทุกคนเคยเป็นหนุ่มเป็นสาวมาก่อนเด็กหนุ่มเด็กสาว ในตอนนี้ก็ต้องแก่ต่อไปข้างหน้า แล้วจะมาอ้างความแตกต่างทางเจเนอเรชันทำไม วัดกันที่หัวใจวัดที่เจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์ใครทำเพื่อประโยชน์โพดผลเจริญวัฒนาของประเทศไทยกันดีกว่าอย่ามาอ้างรุ่นใหม่แล้วรุ่นแก่ผิดหมดรุ่นแก่ถ้าทำดีกับประเทศมันก็ควรสนับสนุนแต่คนที่อ้างว่าตัวเองเป็นคนรุ่นใหม่แต่ลึกๆในใจแล้วคิดร้ายต่อแผ่นดินมันสมควรที่สนับสนุนเหรอครับคุณกิติครับ